I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลกำลังเล็งขายแข้งที่ไม่ได้ใช้งานออกจากทีมเพื่อระดมทุนซื้อนักเตะรายใหม่หนึ่งในนั้นก็คือทาคุมิมินามิโนะ มีรายงานข่าวล่าสุดออกมาจาก The Atlantic นะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษระบุว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลกำลังเล็งที่จะขายสามนักเตะที่ไม่มีตำแหน่งลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนที่จะถึงนี้ โดยทางลิเวอร์พูลกำลังต้องการระดมทุน นำเงินไปเป็นค่าตัวในการซื้อนักเตะรายใหม่ที่กำลังจะเสริมทัพในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยสามนักเตะที่ลิเวอร์พูลเตรียมขายออกจากทีมนั้นได้แก่มาร์โก กูยิต แฮร์รี่ วิลสัน และทาคุมิ มินามิโนะ โดยคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะสามารถขายนักเตะสามคนนี้ออกจากทีมได้สำเร็จลิเวอร์พูลน่าจะได้รับเงินก้อนโตถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว โดยนักเตะรายแรกที่ลิเวอร์พูลนะครับเล็งที่จะขายออกจากทีมเป็นรายแรกนั้นก็คือมาร์โก กรูยิตกองกลางตัวเก่งทีมชาติเซอร์เบียที่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่กับทาง เอฟ ซี ปอร์โตในรูปแบบการยืมตัวจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้โดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวของมาร์โก กรูยิตน่าจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์แต่จนถึงในเวลานี้ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอที่จริงจังสำหรับการขอซื้อตัวมาร์โก กรูยิตไปร่วมทีมเลยสักครั้งเดียวทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังลุ้นหนักในดีลของมาร์โก กรูยิต ว่าสโมสรจะสามารถขายเขาออกจากทีมได้ก่อนที่สัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงปีหน้าหรือไม่ นักเตะรายที่สองที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการที่จะโละออกจากทีมนั้นก็คือทาคุมิ มินามิโนะ ดาวเตะเลือดซามูไรที่ไม่สามารถแจ้งเกิดกับทางลิเวอร์พูลได้เลยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลที่ค่าตัว เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ โดยณตอนนี้มินามิโนะถูกปล่อยไปเล่นให้กับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันแบบยืมตัวจนจบฤดูกาล โดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวว่าเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวมินามิโนะไปแล้วครั้งหนึ่งที่ราคา แปดจุดห้า ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลก็ได้ปฏิเสธดีลนี้ไปแล้วและอีกทีมที่กำลังสนใจในตัวของดาวเตะเลือดซามูไรรายนี้ก็คือเซบียาโดยพวกเขาพร้อมจะยื่นข้อเสนอจำนวน สิบห้า ล้านปอนด์ให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณา และเชื่อว่าถ้าหากเป็นราคานี้จริงๆนะฮะลิเวอร์พูลน่าจะดีหนึ่งขายมินามิโนะออกจากทีมอย่างแน่นอนเพราะได้กำไรถึงเท่าตัวเลยทีเดียว และสำหรับนักเตะคนสุดท้ายไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือแฮร์รี่วิลสันดาวเตะทีมชาติเวลส์ที่ตอนนี้ถูกลิเวอร์พูลปล่อยให้กับคาร์ดิฟซิตี้ยืมตัวไปใช้งานจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้โดยเคสของแฮร์รี่วิลสันนั้นก็คล้ายๆกับดีลของมาโกกุเยตที่แม้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะปล่อยตัวออกจากทีมแต่ก็ยังไม่มีสโมสรไหนติดต่อเข้ามาโดยทางลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวแฮร์รี่วิลสันประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์โดยก่อนหน้านั้นเบิร์นสลีย์เคยเสนอเงินค่าตัวของแฮร์รี่วิลสันจำนวน สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แต่ตอนนั้นลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธไป โดยถ้าหากว่าลิเวอร์พูลขายผู้เล่นทั้งสามคนออกจากทีมได้สำเร็จพวกเขาก็น่าจะได้รับเงินสูงถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเงินจำนวนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นนักเตะกองหลังหรือกองกลางคุณภาพดีได้อย่างน้อยหนึ่งคนและไม่แน่ว่ายังมีนักเตะอีกสามคนที่ลิเวอร์พูลต้องการปล่อยตัวออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือลาลิส คาริอุส เซจิโอโจและไดโว อาโวยินีที่เชื่อกันว่าทั้งสามคนนี้น่าจะได้ค่าตัวรวมกันประมาณห้าล้านปอนด์เท่านั้นเอง แต่เชื่อว่ายังดีกว่าที่จะปล่อยให้นักเตะเหล่านี้กลับคืนสู่ทีมและเสียค่าเหนื่อยให้กับทางนักเตะไปเรื่อยๆทั้งที่ไม่มีโอกาสลงเล่นให้กับสโมสรอีกต่อไปแล้วนะครับ เจอร์เกน คล็อปเปิดเผยเขาคิดว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาเป็นทีมที่ท้าทายตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในฤดูกาลหน้า เจอร์เกน คล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าทีมลิเวอร์พูลของเขาพร้อมแล้วที่จะกลับมาเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะฟิตเต็มที่พร้อมท้าทายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งก็น่าจะต้องรอจนถึงช่วงฤดูกาลหน้า นั่นเพราะฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหามากมายที่ต้องแก้ไขและฤดูกาลนี้เขาก็คงทำได้เพียงแค่ประคับประคองทีมให้จบอันดับที่ดีที่สุดก่อนฤดูกาลจะปิดตัวลงในเดือนพฤษภาคม โดยในเวลานี้ลิเวอร์พูลครับถูกทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำคะแนนทิ้งห่างไปไกลถึง สิบสาม คะแนนแล้วและน่าจะหมดหวังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้สาเหตุนั้นก็เนื่องมาจากการที่ลิเวอร์พูลมีนักเตะได้รับบาดเจ็บมากมายในฤดูกาลนี้และการเปลี่ยนตำแหน่งการยืนของผู้เล่นคนสำคัญของทีมอย่างฟอร์มโยและจอร์แดนแฮนเดอร์สันในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานั้นก็กำลังส่งผลกระทบโดยรวมต่อฟอร์มการเล่นของทีมในเวลานี้ที่อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกำลังจะตกลงไปเรื่อยๆ โดยทางด้านเจอร์เกน คล็อปกล่าวว่าในเวลานี้เขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะทำได้ในฤดูกาลหน้าและถ้าหากทีมได้ผู้เล่นคนสำคัญของทีมอย่างเวอร์กิล ฟานไดค์และโจโกเมสกลับคืนสู่ทีมได้อีกครั้งเขาก็เชื่อมั่นว่าทีมของเขานั้นจะสามารถก้าวไปสู่ทีมผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทีมของเป๊ป กูดิล่าด้วยอย่างแน่นอนและสาเหตุที่ฤดูกาลนี้ทีมของเราฟอร์มตกไปก็มาจากผลกระทบที่ตัวผู้เล่นตัวจริงของทีมได้รับบาดเจ็บมากมายหลายคนในฤดูกาลนี้ ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นคือปัญหาที่ทีมของเรากำลังเผชิญอยู่และผมเชื่อว่าสถานการณ์เหล่านี้จะคลี่คลายลงไปทันได้ก่อนการแข่งขันฤดูกาลหน้าจะเริ่มต้นขึ้น ในช่วงที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลมีผู้เล่นที่รับบาดเจ็บในช่วงที่ผ่านมาและบางคนยังไม่หายดีนั่นก็คือดิโก้โจตาเตโก้คันโตล่าและนาบีเกตา จากนั้นสมาชิกของทีมหลายคนก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อที่มีผลจากการกรำศึกหนักเป็นระยะเวลานานอีกหลายคนอย่างเช่นฟามิโย จอร์แดน ฮานเดอร์สัน อลิสันเบเกอร์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในส่วนของนักเตะกองหลังคนสำคัญอย่างเจมาเตฟเวอร์กิล ฟานไดส์และโจโกเมสโดยทั้งสามคนถูกพักยาวจนจบฤดูกาล ตอนนี้ทีมของผมไม่ได้คิดถึงเรื่องการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกแล้วในฤดูกาลนี้ เพราะโปรแกรมการแข่งขันของเราทั้งสองคนนั้นมันได้แข่งขันกันจบไปแล้วแต่ก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้พบกันอีกครั้งในฤดูกาลนี้หากทีมของเราสามารถผ่านเข้ารอบลึกๆในรายการฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นการแข่งขันของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกลับมาเป็นคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอไปจนถึงช่วงฤดูกาลหน้าและเมื่อถึงตอนนั้นแหละเราน่าจะได้เห็นทีมลิเวอร์พูลในเวอร์ชันที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนแต่สำหรับฤดูกาลนี้ผมคงต้องยอมให้พวกเขาคว้าแชมป์ไปก่อนเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสรลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลกำลังมองไปที่การเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งกองหลังเพิ่มเติมโดยเล็งไปที่นิโคลา มิลินโควิชกองหลังตัวเก่งของฟิออเรนติน่า สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกกำลังมองไปที่การเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งของทีมอีกครั้งโดยการเตรียมที่จะยื่นซื้อผู้เล่นเข้ามาใหม่สู่ทีม นั่นเพราะทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์ไม่ต้องการทำพลาดเหมือนฤดูกาลนี้อีกแล้ว ที่นักเตะกองหลังของทีมได้รับบาดเจ็บพร้อมกันยกทีมจนทำให้ทีมไม่มีกองหลังที่ไว้ใจได้ลงสนามช่วยทีมได้อีกแล้วในฤดูกาลนี้ โดยในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลกำลังมองไปที่นิโคลา มิเลนโควิชกองหลังพรสวรรค์สูง อายุ ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรฟิออเรนติน่าทีมชื่อดังในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีโดยจุดเด่นที่ได้เห็นชัดเจนของนิโคลา มิเลนโควิชนั้นก็คือเขาเป็นนักเตะที่มีความสูงมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร จากสถิติที่ผ่านมาก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนแล้วว่าตัวเขานั้นสามารถเอาชนะคู่แข่งในการดวลลูกกลางอากาศได้สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งจุดนี้น่าจะเป็นการเสริมทัพที่ถูกโจทย์เพราะนักเตะลิเวอร์พูลในเวลานี้ไม่มีใครเล่นลูกกลางอากาศได้โดดเด่นเหมือนกับเวอร์กิล ฟานไดค์ได้อีกแล้ว ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้นะครับนิโคลา มิเลนโควิชกลายเป็นนักเตะในสเปคที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการไปแล้วในเวลานี้โดยเงื่อนไขของนักเตะในตำแหน่งกองหลังที่เจอร์เก้นคล็อปได้เล็งเอาไว้ณตอนนี้ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นนักเตะที่อายุน้อยซึ่งทางนิโคลา มิเลนโควิชเพิ่งมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นและมีอายุในการใช้งานได้อีกยาวไกล สอง กองหลังที่ลิเวอร์พูลกำลังมองนั้นต้องเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดีซึ่งจากสถิติส่วนตัวของเขาก็ชี้ชัดให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้เก่งมากคนหนึ่งเลยทีเดียว โดยในเวลานี้นะครับสัญญาของนิโคลา มิเลนโควิช เหลืออยู่กับสโมสรฟิออเรนติน่าจนถึงช่วงจบฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นซึ่งนั่นจะทำให้ฟิออจำเป็นจะต้องขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยเพราะถ้าถึงรอไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าพวกเขาก็จะไม่ได้อะไรเลยหากนักเตะรายนี้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นโดยค่าตัวของนิโคลา มิเลนโควิชจากการประเมินอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ลิเวอร์พูลสามารถรับได้และน่าจะได้รับอีกและน่าจะมีการยื่นข้อเสนอซื้อตัวรายนี้แบบจริงๆจังในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ และในส่วนของกองหลังตัวใหม่อย่างโอซานคาบักและเบนเดวิสที่ลิเวอร์พูลเพิ่งซื้อเข้ามาสู่ทีมในช่วงตลาดในเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถยืนยันและการันตีได้นะครับว่าการซื้อตัวในครั้งนี้จะเป็นการซื้อตัวที่ประสบความสำเร็จหรือไม่เพราะทั้งสองคนยังหาโอกาสลงสนามไม่ได้มากนักและยังไม่สามารถประเมินอะไรได้ดังนั้นทางเลือกเพิ่มเติมในการเพิ่มกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคนน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแล้วสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเราในเวลานี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ
Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart.